เอาเลยประว่ตเรื่องมันมันคาดการต่อเนื่องครับวันนี้น้องใช่ครับเอาเลยถามเลยวันนี้อูไหเอาเลยเดี๋ยวน้องไปเย็บตอบเาเลยครับเลยครับเป็นไงบ้างเกันช่วงเราวันนี้นะเนี่ยเขาใหญ่ด้วยให่เวทขึ้นมาแต่เขาเราเคยเราเคยชนะเขามากี่ครั้งครั้งนึงครับครนึงสเลนที่แล้วที่แล้วครับนี้เวให่ขึ้นะอแต่ว่าเรามันพิกเกมยังงไหนฟังมาอนี่ไปเย็บ ต่อยวกซ้ายแล้วก็มตกาตรงเขาเมาเลย <_ D> <od> คือพี่พี่มิดเขาสั่งไงตอนนั้นตอนน,ตอนนี้เป็นตกเป็นรองอะไรหลายชกตัวเล่นไต้มัดครับเอาบรอยังเดียวครับอ,อ๋อแล้วก็ทําได้เลยครับโอ้โหถือว่าพลิกเกมได้นะครับได้อาชีพไหวันนี้ก็ได้ครับกี่้อนข้าข้ากับปันก็โอเคเลขยข้าหยาดเงื้อค้าน้ามันรถกับกับ้าับใต้นะครับ,รบอ้ามีอะไรคุยกับไฟมวยไห้วันนี้ ครับวันนี้เด็ดเป็ดว่าดังมาไปทำเต็มทีดีด้วยนะครับครับฟากติดตามด้วยครับอ่าโอเคเอาไปเย็บกี่ตะกี้เพ็มให้ดูแล้วน่าจะสักสิบตีนดูแผลดูแผลผมว่าสิบเข็มน่าจะมีนะเนี่ยซึ่งไหมังหวะนี้โดนอะไรเราโดนตอกตั้งครับโดนตอกตั้งโอเคเอาน้องชายครับต้นนี้ด้วยครับเช่นเดียวกันนี้เอาไปเย็บเอาไปเย็บผมมาตรงจังเอาเข็ม จะถามยังไงดีวะไม่แตกนะโดนโดนโดนเลือดโดนโดนเลือดเข้าใช่ไหมครับเออมันเป็นยังไงเกมมันเป็นยังไงคิดว่าเราตอนนั้นเราคุมเกมได้แล้วไม่คิดว่าไงใช่ครับพลาดโดนหมัดครับคือจังหวะมันแข็งมันตกไม่รู้ว่าไงพอพอโดนถึงมันมันจังหวะมันต่อเนื่องนะจังหวะหลักมันไม่ดีอ่ะพอโดนจังหวะนั้นคือไปเลยไล่ไปทานเลย นี่นี่ไฟที่2แขวนสองไฟติดเลยดิใช่ครับไฟที่3ไม่น่าจะมีนะมั้งอยากขอโอกาสอีกครั้งครับรอนะรอเดี๋ยวรอทำฟอร์อะไรก่อนนะก็ไม่นะน้องถือว่าเต็มที่วันนี้นะครับผมมีอะไรจะคุยกับคนทางบ้านหน่อยไหมเขอโทษครับที่จะไม่ผิดหวังอีกแล้วครับใจหน้าตรงเดียวนี้ครับณจุดไหนที่เราต้องกลับไปแก้ไขเราคิดว่าการบล็อกมัดครับบล็อกมัดนะแหมทีมเขาไม่ทีมเอ่อเทรนเนอร์วันนี้ก็ผิดหวังตามๆกันเต็มไปหมดอะไรมัดมวยมันกล้อยปิ้งอะไรเกิดขึ้นได้ว่าทำไมน้องชาย